กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่กับผมนะเกมใหม่ที่จะเข้ามาทดสอบนะอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สามแล้วนะอันนี้ก็เป็นรอบเก่าที่ผมทำคลิปแนะนำไปนะฮะในการทดสอบ beta ไปก็ ภาพสวยมากนะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะฮะมีห้าอาชีพนะฮะไม่ล็อกเพศด้วยนะครับผมก็จะเตรียมตัวเปิด final นะฮะรอบ closed beta นะฮะสุดท้ายแล้วนะฮะ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะฮะ ภาษาไทยนะฮะไม่ล็อกเพศนะฮะ มันจะมีอาชีพเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะอัศวินนะฮะ นักเวทนะฮะนักรบนะฮะนักดนตรีนะฮะนักธนูนะครับผมนะ มาพร้อมระบบต่างๆนะฮะทั้งเนื้อเรื่องหลักนะฮะจะมีพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆนะฮะ ก็จะมีพวกคู่หูคู่ใจนะฮะ dungeon แดนลับเนี่ย ก็ระบบที่ผมเล่นไปมันก็ดีอยู่นะแบบ มีปาระเบิดมีทำกิจกรรมตรงนั้นมีแก้ไขตรงนี้นะฮะดูลูกตามีสองสีนะผม <laughs> นี่ก็เป็นการแต่งตัวละครนะฮะ ที่ผมก็เล่นไปตอนแรกนะฮะก็เป็นทดสอบโคเบต้าแต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเบต้ารอบนี้ ภาพน่าจะสวยขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นเป็นเกมแบบ สอง ดี Side Scrolling นะฮะซึ่งมันก็ น่าเล่นนะ เออผมเห็นมันน่าเล่นนะผม ผมก็เลยเอามาแนะนำว่าเฮ้ยมันจะเปิดทดสอบอีกแล้วนะฮะ เนี่ย มันจะเปิดทดสอบรอบ final นะฮะรอบสุดท้ายแล้วเขาก็เตรียมเปิดภาษาไทย ก็มีปริศนาแก้ต่างๆนะเดี๋ยวให้ดูในตัวเกมเนาะภาพอย่างสวยเลยนะ นี่มาถึงก็ นี่เลยนะผม นี่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะมันก็บทที่หนึ่งมาเลยเนาะ ก็แดนฝันสลายร้องเพลงกระบี่เทพปีศาจอะไรก็ว่าไปนะแปลก็ยังไม่ค่อยดีเขาน่าจะปรับปรุงทุกอย่างเนี่ยเนี่ย อันนี้ตอน closed beta รอบรอบแรกนะรอบสองไม่ได้เล่นนะรอบสามนี่น่าจะสวยกว่านี้อีกนะภาพนะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ก็เอ๊ะคุณเป็นใครดูท่าทางไม่เหมือนทูตมาเนี่ยหรือว่าท่องคาถาอยู่เนี่ย นี่ประมาณนี้นะ ฉากสวยๆแบบนี้เลยนะแล้วก็การต่อสู้เนี่ยจะเป็นแบบ side scroll แบบนี้นะ ก็สวมสวมอ่าอาวุธก็สวมใส่ไปได้เลยนะอย่างนี้นะ วิ่งตาม quest ซ้ายมือนะที่ทดสอบไปนะ เนี่ย เนี่ยผมเล่นสายเวทนะเวทจะค่อนข้างได้เปรียบนะ โจมตีระยะไกลๆไปเลยนะผม อ่ะอันนี้ก็รับคงรับของไปเนาะ เดี๋ยวมันจะทดสอบวันที่สิบเอ็ดนะฮะถึงยี่สิบสี่สิงหาคมแบบยาวมากเลยนะ สิบกว่าวันเลยนะผมนะ สิบ สิบสามวันนะทดสอบ อันนี้เป็น เอ พี ซี แนะนำเนาะ ผมตัดฉากมาแถวนี้แล้วกัน นะตัดฉากมาตรงที่ เอ่อ เนี่ยมันจะเป็นแบบการปีนบันไดนะฮะทำ บางทีจะมีเงื่อนไขทำภารกิจต่างๆด้วยนะ เนี่ยภารกิจก็ไม่ได้ยากนะซ้ายมือนะ เนี่ยผมมีสกง skill แล้วก็อันโอ้ท่าไม่ตายโคตรดีอะ ตะกี้ผมใส่ท่าไม่ตายแบบโคตรโคตรเท่นะฮะสายเวทนะครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้เลยครับคลิปต่างๆนะอันนี้ก็เป็นที่ผมเล่นทดสอบมาเองนะ ผมก็ลงลิงก์ไว้ในช่องผมนี่แหละนะ เห็นไหม gameplay นะแล้วแบบภาพมันสวยนะ มันจะเป็น side อ่า side-scroll สอง ดี ก็ก็จริงแต่ว่า เนี่ยมันมีไต่บันไดอย่างเงี้ยครับผม เราไปทำภารกิจนะ เล่นในมือถือภาพสวยแน่นอนละเอียดยิบเลยแหละนะ นี่มันก็ทำภารกิจนู่นนี่นั่นนะ จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมกอให้ดูตรงนี้ วันแรกที่ผมทดสอบก็โอ้ยเล่นลื่นเลยแหละนะระบบแต่เขาไม่เปิดจริงสักทีนะฮะเขารอเขาเปิดจริงอยู่นะ เนี่ยเจอพวกนี้แล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะ มาอีกแล้วครับน้องลูซี่นะตุ๊กแกสัตว์เลี้ยงของผม มาทักทายอีกแล้วนะกำลังอัดคลิปพอดีเลยนะผมเนาะ ขออภัยด้วยนะ เพราะมันเป็นตัวเดียวที่เหลือรอดอยู่นะฮะนอกนั้นโดนจับไปหมดแล้วนะฮะ เนี่ยถ้าไม่ตายเนี่ยโคตรเท่เลยนะฮะเดี๋ยวจะมีโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะฮะ ล็อกอินจบวงเจ็ดวันมีอะไรนะฮะทุกอย่างมีเยอะแยะไปหมดนะฮะ นี่เดี๋ยวตัดฉากมาให้ดูกลางๆหน่อยนะ จะให้ดูบอสนะฮะ นี่ จะให้ดูตอนบอสนะครับผมเนาะ นี่ครับผมบอสตัวเบลเลอร์เลยนะ เนี่ยตอนผมเล่นตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกดีแบบเป็น side-scroll จริงแต่เวลาเป็นบอสต่อสู้เนี่ยตอนตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะภาพสวยแบบนี้เลยนะ เนี่ยผมก็จัด ตุ๊บตับตุ๊บตับตับเลยนะผม <laughs> มาตีบอสกับใครก็ไม่รู้นะเนี่ยหลายคนเหมือนกันนะ ก็ใครยังไม่เคยทดสอบใครยังไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวจะมีให้ทดสอบให้เล่นห้าอาชีพนะ อ่า ตามนั้นเลยตั้งตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดอ่าก่อนวันแม่นะฮะ แล้วก็ถึงวันที่ยี่สิบสี่อ่าทดสอบนานมาก ภาพสวยนะครับผม ยังไงก็ให้ดูตัวอย่างเพียงเท่านี้แหละนะฮะเป็นน้ำจิ้มนะฮะคร่าวๆมีอะไรบ้างเนาะ อ่า เดี๋ยวมีฉากเด็ดๆอีกไหมนะฮะ ผมก็จำไม่ได้แล้วผมเล่นไปตั้งนานแล้ว อันนี้มันไม่รู้เปิดอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผมให้ดูนะ เออมันจะมีกาชาด้วยนี่หว่าเออ กาชาเปลี่ยนเพื่อนได้ด้วยนะจะมีปีกใส่อะไรเงี้ยผมแต่งตัวนะ จะมีเปิดกาชาเพื่อนเอามาร่วมทีมได้นะนี่ จะเลือกใช้ตัวไหนก็เลือกเอาเหมือนผมเนี่ย เห็นไหม มันจะมีเปลี่ยนเปลี่ยนนะฮะ มีเข้ากงเข้ากิวด้วยนะฮะ เนี่ยเราได้ตัวไหนเราก็เอามาเป็นเพื่อนเราอะ ในการช่วยในการโจมตีนะครับผม นี่ได้ตัวนี้มานะผม นี่ตัวนี้ก็ได้มาเหมือนกันนะผม ตัวละครมันน่ารักนะฮะ เดี๋ยวเล่นไปทุกคนเล่นไปจะรู้เองว่ามันเอามาทำอะไรนะมันช่วยตีช่วยทำนู่นทำนี่ออกศึกอะไรกับเรานี่แหละนะ นี่ฮะ ได้มาครับระดับ A ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เลือกเอาจะใช้ตัวไหนอะไรประมาณนี้ผมแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะผม เนี่ย cutscene ต่างๆ มันจะมีมินิเกมให้เล่นด้วยนะ นี่ มันจะมีมินิเกมให้เล่นด้วยนะผม เนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูนะมันมีมินิเกมให้เล่นด้วยนะผมนะเนี่ย ให้หลบค้อนให้ได้นะเนี่ยเนี่ยตอนนั้นผมเล่นใน BlueStacks ก็หลบยากเหมือนกันนะกดซ้ายกดขวา นี่ก็วิ่งมั่วๆเอานะจะมีมินิเกมเล่นเรื่อยๆมีทำนู่นทำนี่นะ มีมุกตลกๆให้ด้วยนะแล้วก็หลายอย่างนะ ยังไงก็ อ่าไปรอทดสอบกันนะรอวันที่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะส่วนผู้ถังซานก็รอผมได้นะวันที่สิบเก้านะฮะโหลดวันที่สิบแปด สิบเก้าเจอกันเนาะ ก็เกมนี้ก็น่าเล่นอีกเกมนึงนะก็ฝากไว้ด้วยนะยังไงก็ไปรอทดสอบกันวันที่สิบเอ็ดเนาะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะช่องตัวเกมนะฮะตอนนี้ยอด sub กำลังขึ้นเนาะก็ขอฝากเพื่อนๆไปด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อ่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม